สวัสดีครับนักศึกษาวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาเฉลยการบ้านนะครับข้อที่สองเนาะที่ผมได้มอบหมายให้นักศึกษาไปทำนะครับก็เป็นวิดีโอต่อเนื่องจากวิดีโอก่อนหน้านะครับที่ผมจัดไว้ใน playlist เรื่องการแยกสัญญาณควบคุมแบบ อของ pneumatic ลมนะครับโดยใช้ cascade สามกระบอกสูบนะ ก็ครั้งที่แล้วเนาะผมพานักศึกษาเนาะดีไซน์วงจรนะครับสามกระบอกสูบด้วย cascade นะครับแล้วก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่มลม ซึ่งเราก็ดีไซน์เสร็จลักษณะเนี่ยนะครับแต่ทีนี้ ความพิเศษของการบ้านที่ผมให้ก็คือผมจะให้นักศึกษาเนี่ยไป modify วงจรเพื่อให้ระบบเนี่ยมันทำงานได้ตามเงื่อนไขที่ผมกำหนดให้นะครับ ก็ผมกำหนดให้สามเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขแรกเนี่ย ผมจะให้นักศึกษา modify วงจรให้มันทำงานแบบต่อเนื่องได้โดยการกดปุ่ม push button สักปุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเราจะกำหนดตัวนี้ครับให้เป็นชื่อว่า start continuous หรือ start con นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีอันนึงที่เป็นตัวเชื่อมก็คือคำว่าหรือเนาะ เมื่อเวลานักศึกษาเจอคำว่าหรือเนี่ยก็ให้นึกถึง or gate นะครับหรือวาล์วลมเดียวนะครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่าเจ้า or gate ตัวเนี้ยครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูแล้วกันเนาะ มันก็จะมีสัญญาณลมนะครับ เข้ามานะฝั่งหนึ่งนะครับ เนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็เข้ามาด้วยนะครับ เนาะแล้วมันก็จะออกไปฝั่งหนึ่งนะครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่า มันจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เข้ามาเพียงแค่อันเดียวเนี่ยมันก็สามารถส่งให้สัญญาณลมเนี่ยออกไปได้ นะครับทางที่สองเนี่ยออกไปได้ ไม่ว่าจะซ้ายจะขวาเข้ามาฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็จะออกไปได้นะครับจะไม่เหมือนจะแตกต่างกันกับไออีกอันนึงนะครับที่เรียกว่าวาล์วลมคู่นะครับ ถ้าเป็นวาล์วลมคู่เนาะ วาล์วลมคู่เนี่ยนะครับ ตัววาล์วลมคู่เนี่ยจะต้องมีสัญญาณลมเข้ามานะครับสองแหล่งนะครับเนาะจะต้องมีสัญญาณลมเข้ามาสองแหล่ง จึงจะสามารถส่งลมออกไปยังช่องที่สองได้นะครับ โอเคนะ ต่างกันนะครับอันนี้จะเรียกว่า AND gate นะ ส่วนอันนี้จะเรียกว่า OR gate นะครับซึ่งถ้าเจอคำว่าหรือก็ใช้ตัวนี้นะครับ OR gate โอเคเดี๋ยวเรามาต่อของเรานะครับ ก็ เงื่อนไขที่สองนะครับเขาก็บอกว่า ให้ระบบเนี่ยทำงานแบบหนึ่งรอบโดยการโดยการกด valve start one cycle นะครับผมก็กำหนดชื่อไว้ให้เนาะนักศึกษาก็ไปใส่ชื่อในวงจรเอานะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ ให้วงจรเนี่ยสามารถที่จะหยุดการทำงานนะครับที่จังหวะสุดท้ายนะครับก็คือให้มันครบลูปการทำงานนะหรือหนึ่ง cycle ก่อนแล้วก็ stop นะครับ อ่ะโอเคทีนี้ผมก็ guideline ให้นักศึกษาเนี่ยว่านักศึกษาควรจะแก้ที่จุดไหนเนาะก็คือผมก็บอกว่าเฮ้ยไอ้วาล์ว หนึ่งจุดสอง จากอันเดียวเนี่ยนะครับนักศึกษาก็ดึงออกมาเป็นพวงเลยนะครับแล้วก็แก้ใส่เป็นหลายๆวาล์วนะครับ แล้วก็ใส่ logic ให้กับมันเนาะให้มันทำงานตามเงื่อนไขให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวงจรเริ่มต้นก่อนนะครับ วงจรนี้ก็คือวงจรที่ผมพานักศึกษาดีไซน์ไปครั้งที่แล้วนะครับ ถ้าลอง run ดูนะครับ นักศึกษาก็จะเห็นว่าการกดอันเนี้ยหนึ่งครั้งแล้วปล่อยออกนะ มันก็จะ run เป็น cycle นะครับ พอครบแล้วมันก็หยุดเนาะ แต่ถ้าแต่ถ้าเราจะให้มันทำงานค้างเนี่ย เราก็ต้องกดแช่นะครับ ลักษณะนี้เนาะ พอปล่อยมันก็หยุดเนาะ เนื่องจากว่า push button ตัวเนี้ยเป็น push button แบบกดติดปล่อยดับนะครับ อ่า ฉะนั้น อ่า ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะทำการ modify นะครับ modify เจ้านี่แหละนะครับ นี่ เจ้านี่แหละ ให้มันเป็นตัวใหม่ซะนะครับ โอเคนะครับ ผมพิมพ์ไว้ให้นะครับ modify เนาะ modify มันซะนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพานักศึกษานะครับ ไปดูวงจรที่ผมทำนะครับ ว่าเรา modify ยังไงนะครับ เนาะ ก็ถ้าเราดูนะครับ นักศึกษาก็จะเห็นข้อแตกต่างเนาะ ไอเนี้ยนะครับ ก็คือเอามาทดแทนเนาะ ไอวาล์ว หนึ่งจุดสอง นะครับ เนี่ยเอามาทดแทนเนาะ นะครับ เอามาทดแทนวาล์ว หนึ่งจุดสอง นะครับ โดยผมก็ใส่ logic ต่างๆเข้าไปนะ เดี๋ยวนักศึกษามาเรียนรู้จากตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันเนาะ ว่าผมทำยังไงบ้างนะครับ อ่า วาล์วชุดแรกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนให้เลยแล้วกันเนาะ เทคนะครับ อ่ะ วาล์วตัวแรกนะครับ เราดู logic มันนะครับ อ่า ผมนะครับ ทำ ถ้า ถ้าผมทำการกดนะครับ วาล์วนี้นะครับ นักศึกษาก็จะเห็นว่ามันก็จะส่งผลให้ลมเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านเส้นนี้ไปได้นะครับ แบบนี้ เนื่องจากว่าพอเรากดเนี่ยนะครับ กดไปปั๊บเนี่ย เนาะ กดไปปั๊บเนี่ย ตำแหน่งนะครับ ที่เคยอยู่ตรงเนี้ยครับ มันจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ แบบนี้นะครับ ตามสีน้ำเงินนี่นี่เลยนะครับ ที่ผมเขียนนะครับ เนาะ ทำให้ลมเนี่ยมันเคลื่อนที่ผ่านไปได้ อ่ะ พอลมเคลื่อนที่ผ่านไปได้นะครับ มันก็จะไปดันสาม วาล์วสามทับสองตัวเนี้ยครับ ทำให้ลมนะครับ จากเส้นนี้นะครับ เคลื่อนที่ผ่านไปได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะ จากนั้นไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เป็นวาล์วลมเดียวนะครับ หรือว่า OR gate นะครับ มันก็มีสัญญาณแค่ฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ เพียงแค่แหล่งเดียวเนี่ย มันก็สามารถทำให้ลมเนี่ยนะครับ เคลื่อนที่ผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ แล้วก็เข้าสู่วงจรนะครับ เนาะ เราก็จะรันเป็น sequence ไปเรื่อยๆนะครับ ได้เลย ทีนี้ความพิเศษของตัวนี้มีอยู่ว่า ตัวเนี้ยครับ พอเราทำการดันมันไปเนี่ย เห็นไหมครับ ทำการดันมันไปอย่างนี้เนาะ ไอ้ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนห้องนะครับ หรือเปลี่ยนตำแหน่งเนาะ เป็นลักษณะนี้ เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันมีลมนะครับมาจากข้างล่างนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนวงจรค้างตำแหน่งเนาะที่เหมือนที่ผมสอนนักศึกษาเขาตอนที่อยู่ในห้องนะครับ ก็เป็นวงจรค้างตำแหน่งรูปแบบหนึ่งนะครับทำให้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับเป็นการต่อเนื่องนะครับ เป็นการเป็นวาล์วที่ส่งผลให้วงจรเนี่ยมันทำงานต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นผมก็จะพิมพ์เข้าไปในเทคตัวนี้ครับว่าเป็น start continuous นะครับ เนาะตามเงื่อนไขนะครับ start con นะครับ ก็ตั้งชื่อให้มันตามเงื่อนไขที่เขาต้องการนั่นแหละนะครับ โอเค มาดูอีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงเนี่ยเป็นเงื่อนไข อ่ะอันอันที่สองก็ได้นะครับ หรือเนาะเราก็จะเชื่อมด้วยตัว OR gate เหมือนที่ผมบอกครับ แล้วก็ให้มันทำงานหนึ่งรอบโดยการกด valve start one cycle นะครับนะครับ เราก็ดูเนาะ อ่ะโอเค ถ้าเรามาเช็คตัวนี้นะครับที่ผมทำเนาะตัวนี้จะเป็นตัว reset กล่องตัวนี้นะครับ สังเกตยังไงสังเกตก็คือถ้าเรา ถ้าเรากดนะครับ ถ้าเรากดเจ้านี่นะครับ กดเจ้านี่เนาะปั๊บเนี่ยลมก็จะผ่านจากแหล่งจ่ายนะครับ ผ่านเข้ามานะครับ มาโดนวาล์วลมเดียวนะครับ แล้วก็ไอ้วาล์วลมจากวาล์วลมเดียวเนี่ยก็จะไปทำการ เลื่อนตำแหน่งวาล์วสามทับสองนี้นะครับ ให้กลับสู่สภาวะเดิมก็คือ มันก็จะตันนะครับเห็นไหมครับ มันจะมันลมก็จะขาดเนาะสัญญาณลมก็จะขาดออกนะครับ ทำให้เป็นการ stop นะครับเนาะเป็นการ stop นั่นเอง เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่สามนะครับอ่ะถ้ากลัวลืมนักศึกษาก็เขียนไว้ก่อนก็ได้นะครับ stop นะครับ นะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับก็เป็นเงื่อนไขที่สองที่ผมทำให้นักศึกษาดูเนาะอ่ะเรามาพิจารณากันนะครับ นักศึกษาก็ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าถ้าเรากดนะครับวาล์วตัวนี้นะ อ่าก็จะมีตัวนี้ครับ สัญญาณลมเนี่ยนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ผ่านตัวนี้ไปได้นะครับ โอเคนะ เคลื่อนที่ผ่านตัวนี้ไปได้นะครับ ฉะนั้นก็จะมีสัญญาณลมจากแหล่งนี้มาสอง สองทางเนาะทางนี้นะครับมันก็จะ ไปทำการ บล็อกลมจากแหล่งนี้นะครับเนาะบล็อกลมจากแหล่งนี้ไม่ให้ลมมันผ่านจากเมนวาล์วนี้ไปนะครับ แต่ลมมันก็จะผ่านจากตรงนี้ไปแทนเนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะ ลมก็จะผ่านเจ้านี่ไปแทนนะครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็มาที่วาล์วลมเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับมีสัญญาณเดียวมันก็จะทำให้ผ่านไปได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่วงจร ฉะนั้นตัวนี้นะครับเป็น push button ที่กดติดปล่อยดับนะครับ มันก็เลยว่าถ้าเรากดแค่ครั้งเดียวเนี่ยแล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับ มันก็จะมีลมหนึ่งเพียงหนึ่งจังหวะนะครับ ที่จะไปสตาร์ทวงจรนะแล้วพอเราปล่อยก็จะถูกตัดลมออกนะครับ ลักษณะนี้เนาะก็จะขาดนะครับ ฉะนั้นไอเนี้ยก็จะเป็นการ start one cycle นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็เขียนกำกับให้มันนะครับ เป็น one Cycle นะครับ เนาะก็จะสอดคล้องกับโจทย์ที่เขาต้องการเนาะถ้านักศึกษาอยากรู้ว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ นักศึกษาก็ลองรันดูนะครับ ก็ผมก็ลองรันนะครับ เราลองกด วาล์วฝั่งซ้ายมือก่อนก็ได้นะครับ start con นะครับ กดกดทีเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อยเลย นักศึกษาก็จะเห็นว่าลมนะครับ วงจร logic แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการล็อกตำแหน่งวาล์วสามทับสองตัวนี้ครับ ให้มันค้างตำแหน่งอยู่นะครับ เนื่องจากว่ามันมีการต่อมาจากลักษณะนี้นะครับ มันก็จะทำการ รันระบบให้เป็น continuous นะครับ หรือว่า auto นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะหยุด เนาะเราจะหยุดวงจรนะครับ แล้วก็กด stop นะครับ ตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ มันก็จะหยุดวงจรนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการที่จะ start วงจรแค่ครั้งเดียวนะครับ หรือทำงานแค่หนึ่งรอบการทำงานนะครับ เราก็กดหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยเนี่ยครับ มันก็จะรันแล้วก็หยุดนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้เนาะ อ่าอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากกดให้มัน start เป็น auto เลยนะครับ ให้เครื่องจักรมันทำงานตลอดนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ นะแล้วก็หยุดนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็เฉลยแล้วก็อธิบายพอสมควรแล้วนะครับ หวังว่านักศึกษาหรือผู้สนใจเนี่ยจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ หากมีคำถามอย่างไรนะครับ ก็สามารถอีเมลมาถามได้นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ